คำเตือน ไม่ควรปฏิบัติตามหากยังไม่ศึกษาทำความเข้าใจให้ถ่องแท้เป็นเพียงเรื่องราวจากความเชื่อส่วนบุคคลไม่สามารถพิสูจน์หรือรับรองผลใดๆได้ทั้งสิ้น หากไม่รบกวนเกินไปกรุณากดติดตามช่อง SAREE Channel ก่อนรับชมคลิป ขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้ผู้เล่า นำเรื่องราวเกี่ยวกับคาถาออกทัพมาเล่าสู่กันฟัง อันนี้เป็นแบบ ฉบับทางพิธีกรรม อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ อันนี้คือ อาที่มีแตกต่างออกไป บางท่านอาจจะเคยได้ยินมาก่อน บางท่านก็อาจจะไม่เคยได้ยิน ลองมาฟังดูนะครับ สีผึ้งตำรับพิธีกรรมนี้เชื่อกันว่าให้เหล่าทหารที่ทาสีผึ้งนี้แคล้วคลาดปลอดภัย อยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้าเหลาแหลมหอกดาบก็จะไม่เป็นผล อันนี้คือจุดมุ่งหมายของเขาคือทำเพื่อปกป้องทหารฝ่ายเดียวกัน คือคาถาออกทัพพิธีกรรมนี้เขาจะใช้ ขี้ผึ้งร้างมาปั้นเป็นรูปช้าง สามตัว เอาขี้ผึ้งร้างนะครับ แล้วก็มาปั้นเป็นรูปช้างสามตัว
อันนี้คือ รังผึ้งร้างนะครับ รังผึ้งแท้นี่ก็เหมาะที่จะทำสีผึ้งนี่ก็คือเป็นรังผึ้งร้างจริงๆนะครับ จากป่าจากเขา ยิ่งได้จากป่าช้าก็ยิ่งดีนะ
เล็กใหญ่ก็ว่ากันไปตามปริมาณ ขี้ผึ้งนั่นแหละ แล้วก็ ปั้นรูปคนสามคน ในมือก็ต้องถือง้าวถืออาวุธด้วยนะ นั่งอยู่บนหลังช้างคนละตัว ก็คือช้างสามตัวก็คนสามคนก็คนละตัวพอดีนะ แล้วก็เสกคาถา นวภา ผาทิโน เยนะ นะเยโน นะชิตา ชินะ นะชิตา มานิโน เยนะ นะเยโน ธรรมภาวนา คุณสวาหะ เขาจะท่องคาถานี้ ร้อยคาบ นะอันนี้คือตามตำราที่บอกเอาไว้นะครับ ท่องให้ครบร้อยคาบ แล้วเอารูปช้างนั้น ทั้งสามตัวนั้นนะมาชนกัน อันนี้คือชนยังไงชนแบบไหนนี่พวกเราก็ไม่แน่ใจนะครับ อาจจะเป็นลักษณะของการท่องคาถา ปลุก คาถาจน ช้างที่ปั้นด้วยขี้ผึ้งทั้งสามตัวนั้นอาจจะต่อสู้กัน นะก็เป็นลักษณะ เลือกเอาถ้าตัวใดชนะก็เอาตัวนั้น มาหุงเป็นนวด เวลาหุงนั้นเขาก็เสกคาถานี้อีก ร้อยคาบ แล้วก็ต้องไปหุงที่ทางสามแยกหรือสี่แยก จะต้องไปหุงตรงที่ทางสามแยกหรือสี่แยกนะครับ ต้องไปทำพิธีกันตรงนั้น ถ้าเป็นภาษาภาคกลางเขาก็จะเรียกว่าสีผึ้งนะ ส่วนใหญ่สีผึ้งนี่ทุกคนจะ รู้ว่าเอาไปทางเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายใช่ไหมครับ แต่นวดตัวนี้นี่ นวดในภาษาอีสานตัวนี้นี่มันก็คือสีผึ้งในภาษาภาคกลาง นะแต่เขาใช้ในการออกรบออกสงคราม ก็คือเอาไป เอาไปทาให้กับเหล่าทหาร ผู้ที่ออกรบว่างั้นนะครับ ก็เหมือน เอาไปทาก็คงจะทา เขาก็ไม่ได้ระบุนะว่าต้องทาตรงไหน นี้พวกเรามองว่า น่าจะทาริมฝีปากนะอันนี้คืออ่า เข้าใจว่าอย่างนั้นนะครับ โดยวิชานี้เนี่ยพิธีกรรมนี้ ในตำราระบุเอาไว้ว่าต้องยกครูวันอังคาร ขันห้า ภาษาอีสานเขาก็จะเรียกว่าคายขันห้านะภาษาภาคกลางเขาก็จะเรียกว่าขันห้า แล้วขันห้าเนี่ยจะต้องมีเครื่องห้อยเครื่องพัน เครื่องห้อย เครื่องพันคำพันหนึ่ง เครื่องห้อยนี่ก็หมายถึงการร้อยนะครับ เหมือนเขาที่เขาทำในบุญพเวทในบุญอะไรที่ ผู้เฒ่าผู้แก่เขา ตำเมี่ยงแล้วห่อด้วยใบมะยม แล้วก็ร้อยกันไป ทำให้ครบ หนึ่งพัน จำนวน หนึ่งพัน นะ นะครับแล้วก็ร้อยกันไป เครื่องห้อยในภาษาอีสานนี่คำว่าห้อยนี่ก็คือร้อยนะครับ ร้อยเข้าด้วยกันร้อยเอาไว้ด้วยกันนะประมาณนี้นะครับความหมายของเขาอะนะแต่เขาจะเอาอะไรมาร้อยนะ เครื่องห้อยตัวนี้ เท่าที่เคยเห็น ในพิธีกรรมในบุญงานบ้านเราก็คือ อ่าช่วงบุญพเวท นะบางหมู่บ้านนะเราไม่แน่ใจนะครับ เครื่องห้อยเครื่องพันนี้ วิธีการก็คือ ตำเมี่ยงข่า ตำก็ให้อร่อยด้วยนะ แล้วก็นำใบ มะยมนี้มาห่อแล้วก็ร้อยเข้าด้วยกัน จำนวน หนึ่งพัน จำนวน หนึ่งพัน ห่อจำนวน หนึ่งพัน ชิ้น คำพันหนึ่ง คำพันหนึ่งก็คือหมาก ก็คือห่อคำหมากแต่ในนั้นก็จะเป็นหมากพลูบุหรี่ที่ห่อเป็นคำคำเอาไว้นะครับใช้จำนวน หนึ่งพัน คำ อันนี้คือเครื่องในพิธีเขานะที่ระบุเอาไว้นะครับ อาจจะมีมากกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้นก็ว่ากันไปอีกมุม แต่พิธีการหงนี่ก็ หลายๆคนอาจจะไม่คาดคิดว่ามีนะเพราะว่าสีผึ้งส่วนใหญ่นี่เขาจะเน้นไปที่เมตตามหานิยมนะ แต่สีผึ้ง ในมุมอีกด้านหนึ่งก็คืออยู่ยงคงกระพันและก็ออกรบจับศึกอะไรประมาณนี้นี่ก็คือเขาก็เอาไปใช้ในการออกรบในในสมัยก่อนนะครับนี่เรื่องราวตามไสยศาสตร์พิธีกรรม บางท้องถิ่นอาจจะรู้จักดีก็เป็นได้นะบางท้องถิ่นอาจจะเพิ่งเคยได้ยินอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เราต้องมาแยกแยะกันอีกที บางท่านบอกโอ้ยไม่มีหรอกอย่างนั้นไม่มีหรอกอย่างนี้ อย่าเพิ่งไปพูดครับในเมื่อคุณเองคุณก็ไม่เคยเห็นทุกซอกมุมของโลกใบนี้อย่าเพิ่งไปสบประมาทใครถ้าคุณยังไม่เข้าใจในวิธีที่เขาทำนะ เพราะคนเรานั้น เกิดในต่างถิ่นแปลกที่เขามีวัฒนธรรมความเชื่อเขามีในแบบท้องถิ่นนั้นๆมันอาจจะไม่เหมือนกันอันนี้เราก็อย่าเพิ่งไปว่ากันเนาะ สำหรับคลิปนี้ผู้เล่านำเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังประมาณนี้ โอกาสหน้าพบกันใหม่ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์พบแต่ความโชคดีมีชัยพลานามัยสมบูรณ์พูนสุขคุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอบพระคุณและก็สวัสดีครับ